ภาษาอังกฤษวันละประโยคกับ Natasha Inspire Ep แปด ค่ะ วันนี้เราจะมาดูประโยคนี้กันค่ะ ภาษาไทยคือเสียดายของโอ้ย เสียดายของภาษาอังกฤษ เราจะแต่งประโยคนี้ว่าอย่างไงนะคะ มันมีคำว่าเสียดายของอยู่หลายคำด้วยกัน เดี๋ยว Natasha จะยกตัวอย่างทั้งประโยคให้ฟังเลยนะคะ โอเค อ่ะ มา เรามาเริ่มที่ประโยคแรกนะคะ What a waste What a waste อ่า เสียดายของจังเลย What a waste ใส่เครื่องหมายตกใจไปด้วยนะคะ เสียดายของจัง อ่ะ มายกตัวอย่างประโยคกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เช่น ประโยคก็คือ อ่ะ ลองมาดูนะ They throw อ่า อันนี้เสียง th ก็จะ เอ่อ แลบลิ้นไปที่ไรฟันนิดนึงนะคะ They throw away all that perfectly all that perfectly good food. Okay, they throw away all that perfectly good food. What a waste. What a waste. Okay, what a waste. ความหมายของประโยคนี้นะคะ ก็คือ they throw away throw away ตรงนี้ก็จะแปลว่าทิ้งนะคะ ทิ้งไปไกลๆ หรือว่าทิ้งไปนะคะ They throw away อ่า they ก็คือพวกเขา พวกเขาโยนอะไร พวกเขาโยนอาหารดีๆ พวกเขาโยนอาหารดีๆ ทิ้งไปหมดเลยอะ They throw away all that perfectly good food. พวกเขาโยนอาหารดีๆ ทิ้งไปหมดเลย What a waste เสียดายของชิบหาย เสียดายของจังเลยนะคะ เสียดายของจริงๆ พวกเขาโยนอาหารดีๆ ทิ้งไปหมดเลย เสียดายของมากนะ โอเค They throw away all that perfectly good food. What a waste. โอเค อ่ะ What a waste หนึ่งคำแล้วนะคะ อ่า อันนี้แปลว่าเสียดายของ หรือถ้าเราไม่อยากใช้ what a waste เราสามารถใช้ประโยคที่สองได้นะคะ เดี๋ยว Natasha จะยกตัวอย่างประโยคให้ด้วย เราจะได้แต่งประโยคกันเก่งๆนะคะ ยกตัวอย่างคำที่สองก็คือ It's a shame shame แปลว่าความอายนะคะ It's a shame to waste it. Okay, it's a shame to waste it. มันน่าอายที่ว่าเราไปทิ้งมันน่ะ อ่า เสียดายของนะคะ It's a shame to waste it. For example, the sentence would be this fabric fabric ตรงนี้ก็จะแปลว่าผ้านะคะ ผ้าต่างๆ เนี่ย ผืนผ้าเนี่ย This fabric is so beautiful. ผ้านี้เนี่ยมันสวยมากเลย so beautiful สวยมากนะคะ เป็นยังไงต่อไป It's a shame to waste it. เสียดายมากเลยถ้าจะจุดๆๆ เราเอาไปทำอะไร เราเอาผ้านี้ไปทำอะไร มันสวยมากเลย It's a shame to waste it on a small project. อ่า ความหมายนะคะก็คือผ้าผืนนี้มันสวยมากเลย นี่นะคะผ้าผืนนี้มันสวยมากเลย โอเคอ่ะผ้าผืนนี้ สวยมากเลย เวลาเราแปลภาษาไทยเนี่ย เราแปลให้มันดิ้นได้นะคะ แปลให้มันแบบว่าไม่ต้องสวยเป็นภาษาไทยโบราณจนเกินไปนะคะผ้าผืนนี้สวยมากเลย เสียดายของ ถ้าจะอะไรเอ่ย ถ้าจะไปทำแค่โปรเจกต์เล็กๆ นี่ ผ้ามันอลังการงานสร้างมากเลยอะ This fabric is so beautiful. It's a shame to waste it on a small project. นี่ ผ้ามันสวย เราต้องทำให้มันคุ้มกับราคากับความสวยของมันหน่อยสิ จะเอาไปทำ small project ได้ยังไงนะคะอ่า มันไม่สวย มันไม่คุ้มกัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันสวย ให้มันคุ้มกับ fabric ของมันนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สาม Such a waste of something ก็ such a waste of something something ตรงนี้เราใส่เป็นคำนามไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะคะ Such a waste of มันก็เหมือนกับ what a waste of เอ่อ ประโยคแรกอะนะคะ Such a waste of something เช่น for example, he had so much talent อ่าเขามี talent แบบมาก ๆ เลย but แต่เป็นยังไงเอ่ย but he never used it. Okay, such a waste of such a waste of talent. Okay, he had so much talent, but he never used it. Such a waste of talent. เขามีอะไรคะ talent ตรงนี้เป็นคำศัพท์ใหม่สำหรับหลายคนนะ เขามีความสามารถ talent หรือพรสวรรค์นั่นเองนะคะ เขามีความสามารถมากมาย เออ so much talent แต่เป็นยังไง but he never used it แต่เขาไม่เคยเอามันมาใช้เลย แต่ไม่เคย อ่า เอามาใช้งานเลยนะคะ ไม่เคยเอามาใช้เลย ทีนี้ such a waste of talent โอ้โห เสียดายพรสวรรค์นั้นมากเลย เสียดายความสามารถของเขามาก ๆ เลยนะคะ โอเค Such a waste of talent โอเค เสียดายความสามารถจริง ๆ นะคะ นี่คือสามคำที่แปลว่าเสียดายของ แล้วก็ตัวอย่างของมันก็นะคะสามคำแล้วก็สามประโยค เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะ เห็นไหมนี่ง่ายมากเลยการแต่งประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับภาษาอังกฤษวันละประโยคกับ Natasha_Inspire วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ